สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ อ่าคลิปนี้ คลิปนี้ผมลองเปลี่ยนฟิล์มจอดูครับ เป็นเครื่อง psp หนึ่งพัน ลองทำดูนะครับ ตอนแรก ก็ ลองเปลี่ยนแค่ ชั้นเดียว มันดวงแค่ฟิล์มบน นี่ครับ ฟิล์มบน นี่ นะรอยมันดวงอยู่เนี่ย ตอนแรกคิดว่าเปลี่ยนแค่ฟิล์มบนเนี่ย แล้ว มันจะหายนะครับ ปรากฏว่า องศาฟิล์ม อันใหม่กับอันเดิมของของเครื่องเนี่ยมันไม่ตรงกัน มันเลยทำให้ เวลาเราหมุน หาองศาสีเนี่ย สีมันเพี้ยนครับ ก็เลย ต้องรื้อเปลี่ยนฟิล์มใต้จออีกตัวหนึ่ง ให้มันเป็นองศาฟิล์มเดียวกัน ฟิล์มที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นศูนย์องศานะครับ ฟิล์มศูนย์องศาทั้งบนทั้งล่างเลย ด้านล่างเนี่ย แปะไปก่อนเลยไม่ต้องไปกลัวว่าแปะแล้วภาพจะไม่ขึ้น แปะด้านล่างไปก่อนเลยครับ เช็ดให้สะอาดที่สุดอะแล้วก็แปะลงไป รีดให้ดี เอาให้เนียนที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้อะ แล้วพอแปะเสร็จก็เสียบจอเข้าเครื่องครับแล้วก็ลองเปิดดู แล้วก็ตัดฟิล์มศูนย์องศา อีกใบหนึ่งเอามาหมุนดู หาองศาที่สีมันออกมาเป็นสี สีธีมที่เราตั้งไว้นะครับต้องต้องจำได้ด้วยว่า ธีมเครื่องเนี่ยมันเป็นสีอะไร แต่ มันจะเป็นสีแค่ฝั่งเดียว ฝั่งแนวนอนอันนี้ผมตัดไปแล้ว ทางนี้สีจะไม่ตรงมันจะตรงอยู่แค่ด้านเดียว เอาด้านกาวลงนะครับ มันจะมีด้านฟิล์มกับด้านกาวอยู่ เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน จอมันดับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดู อ่า นี่ อันนี้สีมัน เป็นสีเขียวนะครับ ทีมสีเขียวผมตั้งไว้ ถ้าเราหมุนมางี้ นี่ครับ ถ้ามาด้านนี้สีจะไม่ตรงละ กลับด้าน กลับด้านไม่เป็นไรครับ มันจะมีอยู่ด้านเดียวที่สีตรง ก็คือด้านแนวนอน เหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่ง ต้องดูว่าด้านไหนเป็นด้านกาว เอาด้านกาวแปะลงไป นี่ครับ คลิปนี้ที่ ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่เริ่มก็คือลองดู ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า ไอ้เครื่องเนี้ยสั่งมาครับ น่าจะ สามร้อยหรือเท่าไหร่นะลืมแล้ว เอามาแบบตามสภาพเลย หัวอ่านเช็คแล้วหัวอ่านเน่าไม่อ่าน แล้วก็อนาล็อกนี่นี่ลวนอยู่ เดี๋ยวลองแก้ดูก่อน แต่ที่แน่ๆเนี่ยจอ ใช้ได้แล้วครับ สีมาปกติแล้ว เดี๋ยวผม แปะ แปะฟิล์มด้านบนก่อน อันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเนี่ย พอดีว่าฟิล์มที่แปะด้านหลังเนี่ย มัน ไม่สะอาด ตรงมุมเนี่ย เนี่ยครับ ตรงมุมเนี่ยเป็นดวง หน่อยนึง ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นเครื่องนี้เป็นเครื่องทดทดลอง เครื่องอาจารย์ ลองทำดู ฟิล์มศูนย์องศานะครับ ถ้าจะให้ถูกๆนะ สั่งแบบยกม้วนมาเลย ศูนย์องศา ฟิล์ม แอล ซี ดี ฟิล์มจอ แอล ซี ดี อ่ะ ศูนย์องศา ยกม้วน เนี่ย ผมสั่งมายกม้วนแบบเนี้ย สั่งมาลองกับ ไอ้ เกมบอย ไมโคร ไอ้ไมโครนั่นก็ ฟิล์มใต้จอกับฟิล์มใหม่ องศา คนละเบอร์กัน ก็เลยต้องขายทิ้งไป ไม่ได้ลอง รื้อจอดูเลย มันเครื่องเล็กด้วยครับ ไมโครอะ ไมโครมันเครื่องนิดเดียว แล้วก็จอแม่งทำยาก อันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย กว่าจะเปิดจอหลังออกมาได้ ต้องงัด เนี่ย งัดขอบขาวๆเนี่ย งัดออก ต้องค่อยๆดึง มันจะมีกาวอยู่ข้างล่าง กาวอยู่ตรงแถบข้างล่างเนี่ย ยาวตลอดแนวเลย ทั้งหมดเนี่ยมีกาว เนี่ยมันจะมีขอบกาวอยู่ตรงเนี้ย แต่ตรงเนี้ยจะแน่น ตรงสายแพรเนี่ย ต้องระวังครับกาวตรงเนี้ย แล้วก็งัดก็ระวังจอแตกด้วย ครับเดี๋ยว ติดฟิล์มด้านบนก่อน แล้วถ่ายดูอีกที มาครับ เสร็จเรียบร้อย หนึ่งเครื่อง เครื่องแรก จอแม่งใหญ่ครับ เครื่องเดียวเนี่ย รู้ไหมผมหมดฟิล์มไปกี่อัน นี่ อันนี้ตัดผิด ตัดผิดทิศ ใช้ไม่ได้ ใช้กับอย่างอื่น นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม อันที่สี่ ติดเอียงมั่ง ตัดเล็กกว่ามั่ง โอ้โห เวนได้แท้ นี่ครับ อันสุดท้าย อันนี้ก็เอียงหน่อยหนึ่งนะเนี่ย แต่ แต่ใช้ได้ครับ มันไม่เห็น ไม่เห็นตรงขอบเอียง สีเต็มพอดี ก็เลยเอามันเลยแล้วกัน พอ เท่านี้เนี่ย ไม่มีฟองอากาศด้วย ครับ สีก็มาปกติ เครื่องแรกครับ เอาอะไรมากมาย <laughs> เดี๋ยวต่อไปก็ แก้อนาล็อกก่อน คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฟิล์มใช้ศูนย์องศานะครับ ศูนย์องศาทั้งล่างทั้งบนเลย ถ้าสงสัยตรงไหนก็ ถามใต้คอมเมนต์ได้ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบที่คอมเมนต์ ด้านล่างก็แปะไปเลยครับฟิล์มอะ ไม่ต้องกลัวภาพจะไม่ขึ้น แปะไปก่อนเลย แล้วค่อยมาหัน หันองศาที่ฟิล์มด้านบนเอา หันหาสีมันนะครับ เจอสีตรงไหนก็สีเข้มแบบเนี้ย ก็แปะได้เลย มันจะยากตรง แปะฟิล์มให้ตรงนี่เนี่ย แปะให้ตรงไม่ให้เป็นฟองน้ำ ถ้าผมมีฟิล์มจำกัดนะงานมาเลยเนี่ย ครับ เราเจอกันคลิปต่อไปครับ ไปละ